บ่มีเวียก สิริ มาเบิ่งอันนี้ ไก่ ไก่สวยงาม มันจะมีไก่โปแลนด์ กับไก่ ดำๆนี่ไก่บามาบามายักษ์มันสิ บักใหญ่เพียงหัวเข่าพุ่นละเลยหัวเข่าขึ้นมามัน แดงๆน่ะไก่โปแลนด์ อันอันแดง แดงตัวนี้แดงตัวนี้ เป็นไก่ซิลกี้ โปแลนด์จะมีอยู่สองอย่าง อันนี้โปแลนด์ขนเรียบกับโปแลนด์ขนกลับ อันนี้โปแลนด์ขนกลับอยู่เลาะๆผมนี่ โปแลนด์ขนกลับ เท่ อีหลานี่ทรงผม ซินจี้ไก่ซินจี้ไก่ซินจี้จ้ะ โปแลนด์ ไก่โปแลนด์มันจะมีเข้า มีขนข้างบนขนเรียบๆตัวเมียจ้ะ ลายมันงามงามเลยลายมันเห็นบ่ลายมันงามงาม สงสัยสิเป็นตัวผู้แล้วออกซอยเหลืองๆแล้วนี่ แดงครึ่งๆไก่บาม่า ไก่บาม่ายักษ์มีขนจักหน่อย เกิดรุ่นหมูได้ครับนี่เกิดรุ่นหมูแต่ว่าผู้ใหญ่ แนวกับผู้ใหญ่